ทั้งสี่นั้นกำลังเดินทางไปที่จุดรวมตัวของคนจากสำนักต่างๆ นี่พวกเจ้ามากันแค่สี่คนงั้นเหรอ ชายวัยกลางคนพูดขึ้นเขาคืออาจารย์ของสำนักระดับล่าง เขาเห็นกลุ่มของหวังอีฮังนั้นมีเพียงเปิดประตูบานที่สี่สามคนและเปิดประตูบานที่สามหนึ่งคน ท่านมีธุระอะไรกับพวกข้างนั้นเหรอ หวังอีฮังถามขึ้น อาจารย์ของสำนักระดับล่างก็แนะนำตัวเอง ข้าอาจารย์สอนสองจากสำนักไผ่เงิน เป็นสำนักของผู้ฝึกกระบี่ เมื่อหวังอีฮังรู้ว่าสำนักไผ่เงินคือสำนักที่ฝึกกระบี่เขาก็พยักหน้า อาจารย์สองที่เห็นท่าทีของหวังอีฮังเขาก็รู้สึกไม่พอใจสักเท่าไหร่ แต่เขานั้นต้องหาคนเพิ่มเพื่อช่วยเหลือศิษย์ของเขา สำนักท่านสอนกระบี่งั้นเหรอ เหมาพูดออกมาอย่างตื่นเต้น ตัวโตและซิลอเองก็มีความรู้สึกฮึดสู้ขึ้นมาเหมือนกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วข้าจะพาพวกเจ้าไปพบกับศิษย์ข้าก็แล้วกัน ผู้ที่ฝึกกระบี่นั้นล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งกันทั้งสิ้น แม้แต่ตัวตนในตำนานยังกล่าวว่ากระบี่นั้นคือวิถีผู้แข็งแกร่งอย่างแท้จริง อาจารย์สองพาทั้งสี่ไปพบกับศิษย์ของเขา ศิษย์ของเขาแต่ละคนนั้นมีแรงกดดันของกระบี่แพร่ออกมา มันทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกนับถือ ศิษย์เหล่านี้คืออัจฉริยะของสำนักไผ่เงิน เมื่ออาจารย์สองแนะเสร็จพวกเหมาก็เบิกตากว้าง ไม่คิดเลยว่าสำนักระดับล่างจะมีรุ่นเยาว์อัจฉริยะเทียบเท่าสำนักระดับกลาง เหมาพูดด้วยความรู้สึกตื่นเต้น หวังอีฮังนั้นรู้สึกว่าเหมานั้นแปลกใจ ตั้งแต่ที่เขานั้นได้ยินคำว่ากระบี่ แต่ว่าไปแล้วเซียนอี้นั้นคือผู้ที่ใช้กระบี่นี่ งั้นการที่เหมานั้นเป็นศิษย์สืบทอด เขาก็จะต้องใช้กระบี่เป็นแต่ในความคิดของหวังอีฮังนั้นสวนทางเขานั้นคิดว่าเหมาคงถนัดวาดรูปลามกมากกว่า ข้าชื่อเหมาข้านั้นอยากจะประลองกระบี่กับเจ้า เจ้ามีชื่อว่าอะไรงั้นเหรอ ถามถามด้วยความสุภาพ อีกฝ่ายที่ถูกเหมาขอท้าประลองเขานั้นรู้สึกว่าชายคนนี้ต้องบ้าอย่างแน่นอน เพราะเหมานั้นไม่มีจิตของกระบี่แพร่ออกมาแม้แต่น้อยถ้าเจ้าอยากจะประลองกับพี่ใหญ่เจ้าต้องเอาชนะข้าให้ได้ก่อน ศิษย์คนหนึ่งนั้นรู้สึกว่าเหมานั้นจะอวดดีเกินไปแล้ว ทั้งที่พวกเขานั้นก็มีระดับบ่มเพาะเท่ากัน แต่เหมากับเลือกที่จะต่อสู้กับคนที่มีพลังบ่มเพาะสูงกว่า อาจารย์สองในตอนนี้เขานั้นรู้สึกว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเขาเลยพูด ถ้างั้นก็ให้เขาลองดู เมื่ออาจารย์สองพูดจบศิษย์ที่มากับเขานั้นก็ไม่รู้สึกพอใจ จะประลองกับข้าหรือไม่ไหนไหนอาจารย์ของเจ้าก็เห็นด้วยแล้ว เหมานั้นรู้สึกเต้นที่จะได้สู้กับคนเก่งๆ เพราะเขานั้นต้องการพัฒนาฝีมือของตัวเอง ในกระบี่ของเจ้า พี่ใหญ่นั้นพูดอย่างไร้ความรู้สึก เหมานึกขึ้นได้เขาจึงเปิดประตูบานที่สี่ของตนจากนั้นก็ได้มีจิตของกระบี่พวยพุ่งออกมา และก่อตัวเป็นกระบี่ที่มือของเหมา พี่ใหญ่นั้นรู้สึกได้ถึงแรงกระบี่ที่ปลดปล่อยออกมา สามารถเก็บจิตกระบี่ไว้ได้ด้วยงั้นเหรอ น่าสนใจข้าชื่อเจียงจืออสู้ จากนั้นเจียงจือก็ชักกระบี่ออกมา จิตกระบี่ของทั้งสองนั้นแข็งแกร่ง ทำให้ศิษย์จากสำนักไผ่เงินนั้นรู้สึกบาดเจ็บตามร่างกาย เพราะโดยจิตกระบี่นั้นฟันโดยไม่ทันตั้งตัว หมอนั้นสามารถใช้กระบี่ได้ด้วยงั้นเหรอ และยังสามารถฝึกกระบี่ไปถึงขั้นที่เก็บจิตกระบี่ไว้ได้ แม้แต่อาจารย์สองเองก็ตกใจเหมือนกัน เจ้าเด็กนี่มาจากสำนักไหนกัน เจียงจือและเหมานั้นประลองกระบี่กันไม่มากกว่าร้อยกระบวนท่าแต่ยังไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบแม้แต่น้อย จากนั้นทั้งสองก็หยุดประลองไว้เพียงเท่านี้ ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นเจียงจือก็หัวเราะออกมา ซึ่งนั้นทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกตกใจ ปกติแล้วเจียงจือนั้นจะเป็นคนที่เงียบและไม่ค่อยพูดกับใครและยิ่งหัวเราะคนในสำนักนั้นไม่เคยเห็นเขาหัวเราะแม้แต่คนเดียว อาจารย์สองเองก็แปลกใจ เหมาเองก็หัวเราะขึ้นมา พวกเราไปสำรวจอาณาเขตปีศาจด้วยกันไหม เจียงจือพยักหน้า แน่นอน เขานั้นพูดอย่างไรความรู้สึกใดๆงั้นก็ไปกันเถอะ เหมาและเจียงจือพูดเกี่ยวกับเรื่องอของกระบี่ศิษย์ในสำนักไผ่เงินเองก็ตามเจียงจือไป หวังอีฮังซอและตัวโตถูกทิ้งไว้ให้เดินตามหลังไป พี่ใหญ่รอข้าด้วย ตัวโตนั้นวิ่งตามหลังเหมาปออย่างรวดเร็ว ซิลอและหวังอีฮังมองหน้ากันแล้วหัวเราะออกมา ในที่สุดกลุ่มของหวังอีฮังก็พบเข้ากับมอนสเตอร์ปีศาจตัวหนึ่งมันคือ ยอดนักแม่นธนูสเกเลตันมันยิงลูกดอกธนูออกมาลูกดอกนั้นมันไม่มีทางพลาดเป้า ครั้งก่อนที่หวังอีฮังแพ้เพราะเขานั้นไม่มีวิธีรับมือ เมื่อลูกดอกแห่งความตายพุ่งเขามา เจียงจือก็ใช้วิชากระบี่ของเขา เขาฟันไปที่ลูกดอกแห่งความตายและฝ่าครึ่งของมัน รัศมีของกระบี่ยังไม่จบเพียงเท่านี้มันยังพุ่งไปตัดร่างของยอดนักแม่นธนูสเกเลตันขาดครึ่ง แต่ในครั้งนี้ธนูของยอดนักแม่นธนูสเกลตันนั้นถูกทำลายไปด้วย จากนั้นก็มีผลึกสีดำลอยออกมาจากร่างของมัน ผลึกนั้นเป็นสีดำและมีพลังแห่งความตายประปนอยู่ด้วย เจียงจือนั้นเก็บผลึกไว้จากนั้นเขาก็ไปต่อสู้กับปีศาจตัวอื่น เหมาและหวังอีฮังก็เช่นเดียวกัน พวกเขานั้นเคริยอเส้นทางได้ประมาณสองลี้และเสียงระบบที่ไม่คาดคิดก็ดังขึ้น เมื่อท่านสังหารผู้บุกรุกคนอื่นท่านจะได้รับคะแนนเพื่อแลกเป็นรางวัล จากนั้นก็ได้มีป้ายรายการปรากฏขึ้น และสามารถแลกได้ในทันทีด้วยจากนั้นเสียงโหยหวนของคนที่มาสำรวจก็เริ่มดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีแต่ของระดับสูงทั้งนั้นเลยไม่แปลกที่จะมีคนเริ่มแข่นฆ่ากัน ทางด้านของหวังอีฮังในตอนนี้รอบทิศทางของนกลู่พวกเขานั้นมีคนนับร้อยล้อมรอบอยู่ พวกเขานั้นคือคนที่มาจากสำนักเดียวกัน และก็แข่นฆ่าคนจากสำนักอื่นด้วย และเมื่อพวกเขานั้นรู้ว่าข้อความที่แจ้งมานั้นเป็นความจริงพวกเขาสามารถแลกโอสถระดับสูงได้ พวกเขาจึงเรียกที่จะจัดการกับกลุ่มอื่นก่อน สำนักนักโลหิตงั้นเหรอ เหมาอุทาน ทั้งร้อยคนที่สำนักที่ฝึกนักฆ่าไว้มากมาย ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอพวกนี้ ศิษย์ที่ตามเจียงจือมานั้นเริ่มรู้สึกหวาดกลัว พี่ใหญ่ช่วยพวกเราด้วย ศิษย์ที่เคยดูถูกเหมานั้นพูดขึ้น ศิษย์จากสำนักกระบี่ที่ตามเจียงจือมามีสามคน หลิงซีหอวินฉีอวินไฉวอทั้งสามคืออัจฉริยะของสำนักไผ่เงิน เนื่องจากนักรอบสังหารนั้นมีมากจนเกินไปและมีตัวตนระดับเปิดประตูบานที่หกอยู่ด้วยสามคน สำนักโลหิตนั้นคือสำนักระดับกลางอย่างแท้จริง ศิษย์จากสำนักโลหิตล้วนแล้วแต่มีพรสวรรค์ในการรอบสังหารทั้งสิ้น พวกเขานั้นมีกลอุบายและกลยุทธ์มากมายพร้อมรบ หวังอีฮังนั้นเห็นท่าไม่ดีเขาจึงใช้ออร่าของแสงไร้ทางต้านเพื่อสนับสนุนทุกคน เหมานั้นรู้ดีว่าหวังอีฮังนั้นคือสายสนับสนุนที่ดีที่สุด ทุกคนนั้นเรียกชุดเกราะออกมาสวมเพื่อเพิ่มพลังป้องกัน ถึงแม้ส่วนมากพวกเขานั้นจะมีพลังบ่มเพราะในระดับเปิดประตูบานที่สี่ก็ตาม จากนั้นทั้งสองกลุ่มก็เริ่มต่อสู้กัน เจียงจือใช้วิชากระบี่ชองเขาในการสังหารศัตรู ท่านสังหารระดับเปิดประตูบานที่สี่ ท่านได้รับห้าคะแนน เสียงระบบในหัวดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมาเองก็เรียกสมุดวาดรูปของเขาออกมาหลังจากนั้น จิตวิญญาณทั้งสองก็รวมกันกลายเป็นกระดาษอัจฉริยะ เอาวาดอัศวินสงคราขึ้นมาแต่ครั้งนี้เขานั้นสามารถวาดได้สามตัวหลังจากที่เขานั้นเปิดประตูบานที่สี่ได้ จากนั้นเขาก็ใช้จิตกระบี่เพื่อจัดการคู่ต่อสู้ ข้าจะจัดการเข้า ชายรูปร่างสูงโก่งมีพลังระดับเปิดประตูบานที่เก้าเขานั้นเข้าต่อสู้กับตัวโตตัวโตนั้นเรียกชุดเกราะดาบและโล่ออกมา เมื่อได้รับพลังสนับสนุนของหวังอีฮัง ตัวโตก็รู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้นเขานั้นต่อสู้กับนักฆ่าที่เปิดประตูบานที่ห้าสองคนได้พร้อมกัน เนื่องจากการปลดล็อกขีดจำกัดของระดับเปิดประตูบานที่สี่ทำให้เขาได้พลังกำลังมากขึ้นอย่างมากโข นักฆ่าสองคนรับมือกับตัวโตด้วยความเหนื่อยล้า แต่ตัวโตนั้นมีประตูบานที่สี่คอยค้ำจุนมันคือพลังแรงโน้มถ่วงเขาสามารถยกดาบที่หนักของเขาได้อย่างสบายและไม่เหนื่อยเลยแม้แต่น้อย หวังอีฮังที่คอยสนับสนุนเขานั้นคอยหาช่องว่างเพื่อที่จะเรียกอัศวินแห่งความตายมาช่วยอย่างลับๆแต่เขาไม่มั่นใจว่าจะสำเร็จหรือเปล่าและมีโอกาสมากที่อัศวินแห่งความตายจะพังก่อนที่จะได้ลุยพวกเขา จัดการยากเสียจริง ชายคนหนึ่งพูดขึ้น ในมือเขามีมีดสั้นและมีเลือดติดอยู่ที่มีดด้วย เขานั้นสังหารศิษย์สำนักอื่นมาหลายสิบคนแล้ว พวกเจ้าดูนั้นศิษย์สำนักหุบเขานภาในตอนนี้ถูกสำนักโลหิตจ้องเล่นงาน ดูเหมือนว่าสำนักหุบเขานภาคงเสียใจที่ส่งศิษย์ที่ไม่ได้เรื่องมาอย่างแน่นอน คนแช่ติงนั้นพูดออกมาอย่างตื่นเต้น เขานั้นรู้สึกว่ากำลังมองดูอะไรสนุกสนุกอยู่ พวกมดปลวกมันสมควรหายไปเป็นแค่สำนักระดับกลางปลายแถวยังเรียกตัวเองกว่าสำนักระดับกลางได้อีกงั้นเหรอ แซ่ซิงนางนั้นพูดขึ้นอย่างเหยียดหยาม ปิงเองก็มองสำนักหุบเขานภาเป็นเพียงขยะเท่านั้น สำนักตะวันสีชาตอของเขานั้นอยู่ในสิบอันดับแรกของสำนักระดับกลาง จึงทำให้ความพากอภูมิใจของเขามากกว่าใคร ทางด้านของสำนักกอโลหิตนั้นมีนักฆ่าตกตายไปแล้วถึงยี่สิบคน แต่สำนักหุบเขานภายังไม่เสียคนไปแม้แต่น้อย นี่มันวิชากระบี่อะไรกัน ยอดฝีมือของสำนักโลหิตอุทานเขามีระดับพลังถึงราเปิดประตูบานที่หกแต่ไม่สามารถต่อสู้กับตัวตนที่เปิดประตูบานที่ห้าไม่ได้เลย หวังอีฮังนั้นไม่ยากที่จะเปิดเผยพลังที่แท้จริงของตัวเองออกมา แต่ในตอนนี้มันถึงยามขับขันไม่เช่นนั้นทุกคนคงต้องตายอย่างแน่นอน ซิลอนั้นต่อสู้กับนักฆ่าระดับเปิดประตูบานที่ห้าหนึ่งคนและบานที่สี่สองคน การต่อสู้ของเขานั้นลำบากกว่าใคร เนื่องจากในการสนับสนุนจากหวังอีฮังก็พอทำให้เขานั้นสามารถต่อสู้ได้ ปัญญาประกาศคู่ศิษย์ทั้งสามคนจากสำนักไผ่เงินนั้นนี่วอมอมือกันต่อสู้ทั้งสามเองก็มีฝีมือที่ไม่เลวเหมือนกัน ในตอนนี้สำนักโลติตอเริ่มที่จะคิดได้พวกเขานั้นเสียพักเวกอไปถึงสามสิบคนแล้วแต่ก็ไม่อาจสร้างความรุนแรงให้อีกฝ่ายได้เลย ทุกคนอดทนเอาไว้หวังอีฮังคำราเขานั้นปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะสามารถป้องกันไอแห่งความตายในสถานที่แห่งนี้ พวกเขาใช้เวลาต่อสู้อยู่ครึ่งชั่วโมง พวกเขาเริ่มเหนื่อยล้ากันเต็มที่แล้วแต่อีกฝ่ายยังเหลืออักห้าสิบคน ทั้งห้าสิบคนนั้นโจมตีในนอนที่พวกหวังอีฮังนั้นอ่อนแอ หวังอีฮังนั้นเตริยอพร้อมที่จะกลายร่างเป็นร่างจำแรงร่างศักดิ์สิทธิ์ แต่ทันใดนั้นมิยวอ เสียงแมวก็ดังขึ้นมันเป็นแมวที่อ้วนกลมจากนั้นมันก็เริ่มทำการสังหารนักฆ่าที่กำลังโจมตีมา หนึ่งการโจมตีเท่ากับหนึ่งชีวิตที่เสียไป ร่างกายของคนที่โดนโจมตีนั้นร่างขาดครึ่งออกเป็นห้าซีกในทันที มีหลายคนที่ตกใจและหนีไปในตอนนี้เหลือเพียงห้าคนที่ยังไม่ได้หนี เขาคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักโลหิตณที่แห่งนี้ ด้วยพลังบ่มเพาะของเขานั้นอยู่ในระดับเปิดประตูบานที่หกแต่เขานั้นสามารถปลดล็อกกอขีดจำกัดขั้นที่สองได้จึงทำให้เขานั้นแข็งแกร่งอย่างมาก ทั้งสองกลุ่มนั้นมองหน้ากันจากนั้นการต่อสู้ของแตรคู่ก็เริ่มขึ้น เหมานั้นต่อสู้กับศิษย์ที่มีพลังบมเพาะระดับหกเขานั้นต่อสู้ได้อย่างสูสี จากนั้นชายจากสำนักโลหิตก็พูดขึ้น จัดการเจ้าหมอนั้นซะ เสียงนั้นดูแข็งแกร่งเขานั้นสั่งให้คนที่เหลือนั้นลุมโจมตีไปที่หวังอีฮังคนเดียว ปิงเฮยนั้นไม่ยากที่จะเข้าไปยุ่งเพราะเขานั้นรู้ว่าหวังอีฮังนั้นแข็งแกร่งเพียงใด